สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเรื่องของเรา EP ที่ 9 ในวันจันทร์ที่ 22 มีนาคม 2564 นี้นะคะ ก็เรื่องของเราเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ มีแฟนหรือว่ามีคนคุยมีอะไรก็ตามที่เป็นความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนก็ได้เนาะ เราก็จะมาดูกัน แล้วก็มันเป็นเรื่องราวแบบดวงโดยรวมนะคะ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย แล้วก็สถานการณ์แนวโน้มในอนาคตเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นฟังเพื่อเป็นแนวทางนำไปปรับใช้กับชีวิตแล้วกันนะคะ ก็วันนี้ปิ่นใช้เทเลมาทาโร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่าเรื่องราวของคนที่เข้ามาดู EP 9 ในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของใครเอ่ย มาดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณ มาถามถึงก่อนค่ะว่าเป็นอะไรยังไงกันมาบ้างเนาะ ปิ่นจะแจ้งก่อนนะคะว่าคลิปในช่วงเดือนมีนาคมตั้งแต่ช่วงวันนี้เป็นต้นไปอ่ะ จนถึงสิ้นเดือนเมษายนเลยเนี่ยมันอาจจะดูแบบสั้นๆกระชับแบบสั้นลงแล้วก็กระชับมากขึ้นนะคะ เพราะว่า ปิ่นค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปิ่นจะต้องเรียนแล้วก็ต้องสอบ ทั้งตลอด เนี่ยจนแบบหมดสิ้นเดือนเมษาเลยอะค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นคลิปมันอาจจะสั้นลงนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าปิ่นจะทำให้ คอนเทนต์หรือว่าคลิปของตัวเองเนี่ยมันคุณภาพลดลงนะ แต่แค่ว่ามันแค่สั้นลงแล้วก็กระชับมากขึ้นเท่านั้นเอง เพราะว่าเรามีภารกิจหลายอย่างที่จะต้องทำในช่วงนี้นะคะ เนี่ยจริงๆก็หยุดดูดวงถึงวันที่ 24 มีนาคมนี้นะคะ ก็หยุดมาสักประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละทุกคน เรามาดูกันค่ะว่า สถานการณ์ของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ King of Pentacles นะคะ เรามองว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานพอสมควรนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีก็ได้นะ แบบการเงินดีอะไรอย่างเงี้ย และทีนี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะ มีการมองอะไร ในอนาคตไว้ด้วยกันนะคะ แบบวางแพลนที่จะทำนู่นทำนี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ทีเนี้ย ความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้อยู่ไกลกันเนี่ยก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ พูดยังไงดี เหมือนแบบ ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆสักเท่าไหร่อะค่ะ มองว่าน่าจะยังมีการพูดคุยสื่อสารกันอยู่นะคะ น่าจะยังคุยกันดีอยู่ในช่วงนี้ พลังงานแปลกมากเลย เดี๋ยวมาดู Page of Wands กันค่ะว่าเป็นอะไร Page of Wands นะคะ เหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเหมือนอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเริ่มต้นที่จะจริงจังกันได้แล้วอะค่ะ เริ่มต้นเพื่อที่แบบจะพัฒนามาเป็นคู่รักกันได้แล้วให้มันจริงจังได้แล้วเพราะว่า เหมือน คนที่อยากจริงจังอะจะรู้สึกว่าคนที่ตัวเองคุยอยู่ด้วยอะอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะแบบสลับกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าคนที่ตัวเองคุยอยู่ด้วยอะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์แบบว่าถ้าเราไม่รีบฮุบไว้เนี่ยเดี๋ยวคนอื่นจะมาแย่งชิงไปอะไรประมาณนี้อะค่ะ คุณก็เลยค่อนข้างที่แบบ ก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละที่พยายามจะหาวิธีอยู่ว่าแบบจะทำยังไงเพื่อที่จะได้แบบเหมือนมีการคอมเมนต์ commitment เร็วๆอะค่ะแบบว่าเป็นแฟนกันเร็วๆเนี้ย แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะเดี๋ยวขยาย Knight of Pentacles 3ใบหน่อยค่ะ King of Cup เป็นความสัมพันธ์ที่ มีความรักความรู้สึกชอบความรู้สึกดีๆให้เยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่า เหมือนตอนเนี้ย ยัง บางคู่บางคนน่ะอาจจะยังไม่ได้พูดออกมาก็ได้นะคะว่าต่างฝ่ายต่างรู้สึกด้วยกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเก็บเอาไว้ในใจอะค่ะประมาณว่า แบบยังไม่พูดดีกว่าเขายังไม่พูดฉันก็ไม่พูดอะไรประมาณนี้อะค่ะ น่าจะเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะ วันนี้พลังงานดูเป็นคู่ที่แบบยังคุยกันอยู่ยังไม่ได้มีการแบบห่างหายกันไปนะคะก็เดี๋ยวเราจะล้างไพ่กันก่อนแล้วเราจะมาดูว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างเนาะคลิปจะแบบสั้นๆกระชับลงนะคะช่วงนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตอนนี้ คุณคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเขาคนนั้นอยู่บ้าง มาดู5ใบกันค่ะ เป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวเพราะฉะนั้นสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ อุ๊ยทำไมคุณรู้สึกอย่างเงี้ยคุณรู้สึกว่าคุณดูท้อแท้กับเขาจังเลยอะคุณดูท้อแท้กับความสัมพันธ์นี้จังเลยอะคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยมากๆอะมันมีทั้งแบบ10ไม้เท้าด้วยทั้ง5เหรียญอะไรอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งบางคู่ที่อยู่ไกลกันเนี่ยคุณอาจจะคิดว่า มันคงแบบยากอะมันคงยากที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าจะมาจริงจังกันได้เพราะว่ามันไม่ได้เจอกันด้วยอะไรประมาณนี้อะค่ะคุณค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันยากนะแต่ถามว่า คุณอยากจะจบกับเขาไหม คุณก็ไม่ได้อยากจะจบกับเขา เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่ามันการที่แบบสถานการณ์ที่แบบอยู่ห่างไกลกันอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนกันนะ คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าแบบท้อแท้ใจกับคนนี้มากๆเลยนะคะ หรือถ้าไม่ใช่ว่าอยู่ห่างไกลกันเนี่ย มันอาจจะเป็นกรณีที่ว่า ก็เหมือนแบบ คุณน่ะอาจจะรู้สึกว่าคุณกับเขาอะมีนิสัยหรือว่าไลฟ์สไตล์แนวคิดวิธีการใช้ชีวิตที่มันแตกต่างกันก็ได้ แล้วคุณเลยรู้สึกว่า เหมือนแบบคุณหรือว่าคุณน่ะอาจจะเป็นคนที่อยากได้ commitment ในเร็วๆนี้ก็ได้ แล้วคุณเหมือนแบบคุณกลัวว่าแบบคุณจะต้องเสียเขาไปอะไรประมาณนี้อะค่ะ แต่ว่าคุณก็ท้อแท้เหลือเกิน เพราะแบบเหมือนคุณจะยังมองไม่เห็นทิศทางของการที่จะได้มีความสัมพันธ์ชัดเจนในเร็วๆนี้อะค่ะ แต่คุณก็ยังไม่ได้อยากจะจบกับเขานะ คุณก็ยังอยากที่จะ keep ความสัมพันธ์นี้กับเขาต่อไปอะค่ะ คือที่ปิ่นเห็นมันเป็นประมาณนี้นะจากหน้าไพ่แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าแล้วเขาคนนั้นล่ะเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะในตอนนี้ ดูเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยล้าเนาะ บางคนอาจจะแบบเหนื่อยล้าจากการทำงานด้วยก็เลยรู้สึกว่าดำเนินความสัมพันธ์แล้วทำไมมันเหนื่อยล้ามากกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ Knight of Swords นะคะ The Hierophant เอาตรงๆอ่ะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดีนะ แล้วเวลาที่ คุณดูเป็นคนดีอ่ะ เป็นคนที่แบบใจบุญสุนทานอ่ะ แล้วเขาก็รู้สึกแฮปปี้นะคะ รู้สึกมีความสุขที่ได้พูดคุยกับคุณนะ เขาอยากจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้กับคุณเหมือนกัน ก็คือเหมือนแบบ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันแบบประสบความสำเร็จอะ แบบว่า อาจจะไปถึงขั้นในการแต่งงานเป็นครอบครัวในอนาคตกันเลยก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้คือเขายังรู้สึกว่า มันตัวเขาเองอะยังไม่พร้อม คือเขาเหมือนยังอยากจะไปเรื่อยๆในความสัมพันธ์ คือแบบดูกันไปเรื่อยๆแบบสบายๆชิลๆก่อนนะคะ เพราะว่า เขาเองก็ยังไม่รู้ว่าทิศทางของความสัมพันธ์น่ะมันจะไปได้ไกลถึงขนาดไหน มันจะเป็นไปยังไงบ้าง แต่ถ้าถามว่าเขาคิดอยากจะจริงจังหรือว่าอยากจะประสบความสำเร็จกับคุณในความสัมพันธ์นี้ไหม เขาก็คิด เพียงแต่ว่า มันยังคงต้องแบบอยากรอดูไปเรื่อยๆก่อนประมาณนี้ค่ะ ถึงจะตอบได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกเขานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะล้างไพ่กัน แล้วเราจะมาดูกันว่าเขาเนี่ยคิดจะทำอะไรกับคุณในช่วงสัปดาห์นี้ หรือว่าในช่วงเร็วๆนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวล้างไพ่กันก่อนนะทุกคน มาต่อกันค่ะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าเขาคนนั้นเนี่ยเขาคิดที่จะ take action หรือว่าทำยังไงกับคุณต่อไปในช่วงอาทิตย์นี้ ในช่วงสัปดาห์นี้หรือว่าเร็วๆนี้นะคะ คือช่วงเวลาไทม์ไลน์บางคนมันอาจจะไม่ตรงนะคะทุกคน มาดูกันเลยค่ะ เขาคิดที่จะทำยังไงกับคุณค่ะ 7 ดาบ 6 เหรียญ Queen of Pentacles 8 เหรียญ The Star คือจากหน้าไพ่ที่เห็นน่ะ ปิ่นคิดว่าเขาน่าจะ เหมือน ก็ยังทำ take action ในการพูดคุยกับคุณหรือว่าอะไรกับคุณอะในรูปแบบที่ยังปกติเท่าเดิมอยู่ แล้วก็อาจจะดูเหมือน ดูเหมือนแบบทุ่มเทแล้วก็จริงจังกับคุณใส่ใจคุณมากขึ้นนิดนึงก็ได้นะคะในช่วงสัปดาห์นี้เนาะ เพราะว่าดูเหมือนเขา เองก็อยากจะมีความมั่นคงกับคุณในความสัมพันธ์เช่นกันเนาะ แต่ว่าก็นั่นแหละที่เราบอกไปว่าเขายังอยากดูไปเรื่อยๆอยู่ แล้วถามว่าเขาจะทำอะไรใช่ไหมคะ 7 ดาบปิ่นมองว่าอาจจะเป็น เขาอาจจะทำอะไรที่ปากไม่ค่อยตรงกับใจค่ะ แบบคิดอย่างหนึ่งแต่ว่าตัวเองพูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้ เขาอาจจะบอกว่า สมมุติเขาคิดถึงคุณอะ เขาอาจจะไม่ทักหรอก ไม่บอกคุณหรอกว่าเขาคิดถึงคุณ เขาอาจจะบอกว่าเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม อะไรประมาณนี้อะค่ะ จะเป็นภาวะที่เขายังกักๆในความเป็นตัวเองอยู่ แต่ว่าการดำเนินความสัมพันธ์เนี่ยปิ่นยังมองเห็นว่ายังมีการแบบ take action ที่มันเท่าเทียมกัน แล้วเขาก็มีแนวโน้มที่จะใส่ใจคุณแบบเยอะมากขึ้นด้วย นั่นคือสิ่งที่ เขาคิดนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในช่วงสัปดาห์นี้หรือว่าในช่วงเร็วๆนี้จะเป็นยังไงต่อไปบ้างค่ะ มาดู 5 ใบกันค่ะ The Hierophant ค่ะ 4 เหรียญ Page of Pentacles 8 ดาบ Strength 8 ดาบคืออะไรคะขอ3ใบ ปิ่นมองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ก็ยังจะเป็นอยู่ในโหมดของการศึกษาดูใจพูดคุยกันไปแบบไร้ทิศทางในช่วงนี้ก่อนนะคะ ก็ยังจะเป็นไปเหมือนเดิมแบบปกตินะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ คือบางท่านบางคนอ่ะอาจจะแบบความสัมพันธ์ดีขึ้นในช่วงเร็วๆนี้ก็ได้แบบพัฒนาแบบขยับไปอีกนิดนึงมากมากกว่าคนคุยแต่ยังไม่ใช่แฟนอะไรอย่างเงี้ยยังแบบอยู่กึ่งกลางอยู่อะไรประมาณนี้อะค่ะบางท่านมีโอกาสที่จะพัฒนาอย่างนั้นไปนะแต่ว่าบางท่านเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาวะที่ยังโดนดองไว้ในสถานะคนคุยแล้วก็ยังศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆอยู่แล้วก็อาจจะมีการแบบได้ไปทำบุญเข้าวัดร่วมกันหรือว่าแบบไปทำอะไรที่มันดีๆให้กับสังคมอะค่ะที่มันเป็นการกุศลนะคะทำไมต้องทำเสียงดัดจริต <laughs> แล้วก็แบบ แล้วมันจะกลายเป็นว่าจะมีคนคนหนึ่งอะที่เซ็งมากในความสัมพันธ์นี้เซ็งแบบ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ขยับเขยื้อนสักทีอะแล้วแบบคุณเหนื่อยอะอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่รู้สึกเหนื่อยเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ขยับสักทีแล้วแบบ มันก็จะเกิดความมันจะสร้างความลังเลใจให้คุณขึ้นมานะคะคุณจะรู้สึกว่าถ้าเขายังไม่จริงจังเนี่ยคุณจะแบบนี่คุณจะถือดาบแบบไม่คุยด้วยแล้ว อะไรประมาณนี้อะค่ะโอ้ คุณจะมีความคิดเหมือนกันนะเพราะแบบเหมือนมันยังก้าวต่อไปไม่ได้อะค่ะในความสัมพันธ์แล้วคุณก็จะรู้สึกแบบ จะคุยกับเขาต่อดีไหมอะไรอย่างเงี้ยฉันเหนื่อยเหลือเกินหรือแบบฉันจะตัดเขาเลยดีไหมอะไรประมาณเนี้ยคุณจะเป็นภาวะที่คิดอะไรแบบนี้อะค่ะแต่ปิ่นมองว่ายังไม่มีการจบความสัมพันธ์หรือว่าห่างหายอะไรกันในช่วงสัปดาห์นี้นะคะสำหรับชาว EP ที่ 9 เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูคำแนะนำจาก Angel Answer Oracle กันนะคะ เป็นของคุณ Ladder Valentine นะคะ ก็นานๆทีจะหยิบมาใช้ ปกติคือสำรับนี้จะใช้ดูดวงส่วนตัวให้กับลูกดวงนะคะ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ ก็จะเห็นสำรับนี้เยอะ มาดูคำแนะนำจาก Angel Answer Oracle กัน Forgiveness ค่ะ ใบนี้ออกมาบอกว่า ถ้าการที่คุณคิดอะไรเยอะมากเกินไปอะ แล้วมันไม่ได้ช่วยทำให้ตัวคุณรู้สึกดีขึ้น หรือมันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรอะ คุณก็แค่เลิกคิด คุณเลิกคิดมาก เลิกคิดถึงทุกอย่าง คุณปล่อยชีวิตให้มันเป็นไปแบบชิลๆสบายๆอะค่ะ เลิกแบบกดดันตัวเอง เลิกกดดันเขา เลิกแบบคิดอะไรเยอะแยะที่มันไม่มีประโยชน์กับตัวคุณ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกไม่ดี เลิกคิดนะคะ แล้วก็แต่ว่าถ้าหากว่า คุณรู้สึกไม่ไหวแล้วจริงๆอะ คุณไม่อยากไปต่อแล้ว ถ้าคุณแบบรู้สึกว่าฉันเสียเวลาชีวิตมากแล้ว ฉันรอนานกว่านี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมดลูกฉันจะแห้งเหี่ยวอะไรประมาณเนี้ย <laughs> คุณก็ปล่อยเลยก็ได้นะคะ ลองไปหาดูคนใหม่ๆ เปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆดูว่า อาจจะดีกว่าคนนี้ก็ได้ อาจจะคลิกกว่าคนนี้ก็ได้นะคะ ก็ลองดูนะ opportunity นะคะ ก็ แน่นอนค่ะ ถ้า let go ก็อย่างที่บอกเนาะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่ง จะทำอะไรก็ตามเนี่ย คุณจะต้องเหมือนแบบอยู่กับตัวเอง เงียบๆดูก่อน แล้วก็ลองใช้สมาธิความคิดสติพิจารณาดูว่า ทำอย่างนี้จะดีไหม ถ้าทำแบบนี้แล้วเราจะเอายังไงต่อไปในชีวิตก็ลองใช้สติสัมปชัญญะพิจารณาดูนะคะ ก็ no นะคะ บางทีเนี่ยคนที่คุณดีลอยู่ด้วยเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่คนที่จะมาอยู่กับคุณเป็นคู่ชีวิตก็ได้ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณ toxic มากจนเกินไปอะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คำแนะนำจาก Angel Answer Oracle นะคะ ก็ถ้ามีโฆษณานะคะ ก็ฝากติดตามรับชมโฆษณาเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ถ้าตรงหรือไม่ตรงยังไงก็กดคอมเมนต์มาบอกเล่ากันได้นะคะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วเรื่องของเรานะคะ EP ที่ 9 ก็นั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรมากขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ ก็วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ